Sim Max กับ Sim Max OS
ใช่ครับผม
OS นี่ย่อมาจากอะไรโปรคิว
Oversize ครับ นั่นหมายถึงขนาดใบโปรฟีฟ่าที่ใหญ่
Oversize หรือว่า Over Speed
ขึ้น Oversize ครับ
อ๋อโอเคทำให้ใบใหญ่
Over Speed หรือไม่คุณต้องเป็นคนทดสอบครับ ซึ่งหัวข้อในวันนี้เราจะมาตามหาว่าเหล็ก
โอเค
7 นะครับ Sim และ Sim OS นะครับ
Sim Max และ Sim Max OS อะไรไกลกว่ากัน
ถูกต้องเพราะมีคนคำถามหลายคนบอกว่าแน่นอนอยู่แล้วโปรใบใหญ่ต้องตีไกลอยู่แล้ว
มันไกลจริงไหม
หรือไม่และไกลเนี่ยของ Sim Max กับ Sim OS เนี่ยเท่าไหร่
โอเค
อยากดูว่า Maximum เนี่ยได้เท่าไหร่
คือต้องบอกว่าวันนี้ ไม่ใช่ธีมตามหาไม้นะ
ไม่
ธีมตามหาว่าอะไรไกลที่สุด
ใช่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นผมจะหวดเต็มทุกไม้เลย
โอเค
นะครับ โอเคไหม
แล้วก็ใช้ลูกเดียวด้วยนะโปรฟีฟ่าลูกเดียวนะแต่ทางนี้ทางนั้นนะครับต้องบอกก่อนอย่างนี้ว่าเราเนี่ยไม้2ตัวเนี่ยเป็นก้านคนละก้านกัน
ลูกเดียวลูกเดียวนะครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ
น้ำหนักเดียวกันแจ้งท่านผู้ชมก่อนก็ได้ก้านเนี่ยเป็นน้ำหนักเดียวกันนะครับ
ใช่
เป็น KBS Max นะครับ น้ำหนักเดียวกันที่ 85 กรัม แต่ตัว
ใช่
Oversize เนี่ย OS เนี่ยจะเป็น Flex R
ใช่ครับ
ส่วน Sim Max เนี่ยจะเป็น Flex S นะครับ
ใช่ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ ball speed แล้วกันเนาะ
ถูกต้องครับ
club speed อาจจะต่างแน่นอนแหละ
club speed ต่าง แต่ว่าต้องดู ball speed ด้วยนะครับ
ใช่ครับผมงั้นไปลองเลยครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ กับการทดสอบชุดเหล็ก Taylormade ในตระกูล Sim Max และ Sim Max OS ครับผม
ถูกต้องครับผมตีไปทั้งหมดนะครับ เหล็กละ 5 ลูกด้วยกันนะครับ เล่นเอาเหนื่อยไปเลยนะ
โอ้โห
ตีเต็มทุกลูก
เดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมได้เห็นนะ เห็นอยู่แล้วแหละ ก็จะรู้ว่าโปรฟีฟ่าเนี่ย โอ้โห ใส่สุดตัว
สัตว์เต็ม
กระโปรงกาวฟอสขาเขอกระโดดบินหมดนะครับ <laughs> แต่ลูกไม่บินต้องบอกอย่างนี้โดนดีนะ เอางี้ครับ เมื่อสักครู่นี้โปรฟีฟ่าได้เริ่มจาก
Sim Max
Sim Max ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลับหัวข้อเนี่ยมันจะเขียนอยู่ที่ 8 ไอออนนะครับ เป็นเหล็ก 8
8 ไอออนเนี่ยจะเป็น OS
เอา S ใช่ไหมครับ
ส่วน 7เนี่ยจะเป็น Sim Max
อ๋อโอเค Sim Max ใช่ไหมครับ
นะครับ
โอเค งั้นฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากอะไรดีโปรฟีฟ่า
เหล็ก 7เหล็ก 7 ในจอนะครับที่เป็นเหล็ก 7เนี่ยก็คือตัว Sim Max นะครับ ระยะที่ผมทำได้นะครับ carry เนี่ยอยู่ที่ 207 หลานะครับ
207 หลาในเหล็ก 7 บ้าไปแล้ว
ต้องบอกว่าไกลกว่าเหล็ก 4 ผมอีก
โอ้
นะครับ <laughs> club speed เนี่ยอยู่ที่ 94.9 นะครับ นี่เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ball speed อยู่ที่
ครับ
132 นะครับ vertical launch อยู่ที่ 17.6 นะครับ ก็คือ launch กำลังดีเลยนะครับสำหรับเหล็ก
กำลังดี
7 นะ โอเค แล้วก็ดู
ความสูงระดับความสูง
อ่ะ ไฮนะครับอยู่ที่ 119
ความสูง119โอเคเราตอนนี้เราไม่บอกว่ามันสูงไปหรือน้อยไปให้จำตัวเลขนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราตอนเปรียบเทียบกับตัว
ใช่ ถูกต้องครับ
Sim Max OS เนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็น
ใช่ เพราะอย่างที่บอกวันนี้เรามาดูเรื่องของระยะอย่างเดียวกับ ball speed นะครับ
ใช่
ซึ่งในหน้าจอ FlightScope ครับที่เรามาดูตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าตัว Oversize เนี่ยผมตีได้ไกลกว่านะครับซึ่งในหน้าจอเนี่ยได้
ใช่
rate ให้ว่าตัวเนี้ยดีที่สุดละสำหรับผมนะครับ
ใช่ครับให้ดาวแบบโอ้โห
ให้ดาว 5 ดาวเลย
5ดาวเลยนะครับ
นึกว่าไก่ย่างนะฮะ
ผม ที่โปรฟีฟ่าตีได้ระยะที่ดีที่สุดก็คือตัว
ครับ
Sim Max OS นะครับผม
OS ระยะ carry ของเหล็ก 7 Sim Max OS เนี่ยอยู่ที่ 221 หลา 221 เมื่อกี้ผมบอกว่า carry ไกลกว่าเหล็ก 4 ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ carry เหล็ก 7 เนี่ยไกลกว่า total เหล็ก 4 ผมอีก
โอ้โหรวมวิ่งด้วยใช่ไหม
ใช่
ไกลมากนะ carry อยู่ที่ 221 หลาครับ total ระยะรวมอยู่ที่224 หลา
ไกล ครับ คือถ้ามันระยะไกลขนาดนี้จะวิ่งสัก
โอ้โห
3 หลานี่ถือว่า happy แล้วนะครับ
ใช่ครับผม ball speed อยู่ที่137 ไมล์
นะ ball speed เนี่ยเยอะกว่าเหล็ก 4 ผมแน่นอน
โอ้โห ball speed นี่ก็โหดร้ายมากบอกเลย
ครับ คือปกติเนี่ยถ้าเป็นนักกอล์ฟ
ไกลมาก
amateur ที่ตี driver club speed ประมาณ 100 ไมล์เนี่ยตีเต็มๆอ่ะ ball speed อยู่ประมาณ 150
ครับ
อันนี้เหล็ก 7 137 ไปละ โอ้ถือว่าแรงมากนะ
แต่ว่าโปรฟีฟ่าเป็นคนที่ club speed ค่อนข้างสูงเลยนะอยู่ที่
club speed อยู่ที่ 97.8
ใช่ครับผมขอแชร์อย่างนี้บ้างโปรฟีฟ่าผมเป็นคนที่
นะครับ ครับ
speed น้อย
อือฮึ
เหล็ก7ผมจะอยู่ที่ประมาณ 85นะครับความเร็วนะครับ club speed อยู่ที่ประมาณ85ไมล์
ครับผม club speed ครับ
ผมเนี่ยพอมาใช้ซิมเนี่ยระยะผมขึ้นมาเป็นจากเหล็ก7ตีได้ประมาณ170เป็น 190ได้
ครับ 20 หลาเลย
ball speed ผมกระโดดขึ้นชัดเจนจาก ball speed 120 ไมล์กระโดดขึ้นมาเป็น126
ครับ
ไมล์
โอ้โหซึ่งมีผลแน่นอนนะครับทำให้บอลไกลขึ้นนะครับ
127 ไมล์ อันนี้แค่แชร์ ใช่ครับผมเห็นได้ชัดเหมือนผมรู้สึกว่ากับตัวเองได้เลย
ซึ่งก่อนหน้านี้โปรคิวก็ใช้เป็นตัว TaylorMade M5 เนาะ
M5 ครับก็ว่า
มาเป็น Sim Max ปุ๊บโอ้โห ไกลขึ้นทันที
ชีวิตเปลี่ยนครับเล่นกอล์ฟง่ายเลยผมบอกโปรฟีฟ่าตีไกลผมพอเล่นได้เลยอย่างงี้ไม่งั้นเหนื่อยจริงๆเล่นกับโปรพวกนี้นะครับโหเหนื่อยมาก
โอ้ โอ้โห โอ้ นะครับ
นะครับ แต่ต้องบอกงี้ครับที่ได้ระยะไกลเนี่ยครับโอเคเรื่องขององศาเนี่ยก็ไม่ได้แบบ strong มากจนเกินไปนะแต่ยอมรับว่าค่อนข้าง
ใช่ครับ
strong
ครับผม
นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งด้วยเทคโนโลยีครับหน้าไม้ของ Sim Max และ Sim Max OS เนี่ยมีความบางถึง 1.5 มิลลิเมตร
คือเรียกได้ว่าพอลูกกอล์ฟที่สัมผัสกับหน้าไม้เนี่ยจะมีความเด้งช่วยนั่นเอง
ใช่ครับผมและยังมีในเรื่องของตัวซับแรงอยู่ด้านหลังของใบเหล็กที่ชื่อว่าเทคโนโลยี
นะครับ
Invert Cone นะครับ
อืม
อันนี้จะทำให้ลูกเนี่ยไม่มีการสลิปหรือสูญเสียแรงในขณะที่เข้าปะทะไปนะนั่นหมายความว่าถ้า
ครับผม
Impact ปุ๊บก็ออกเลย
อืม
รวมถึง Speed Pocket นะครับที่อยู่ด้านใต้โซฐานเนี่ยทำหน้าที่เหมือนสปริงทำให้หน้าไม้มีการให้ตัวได้อีก
ครับ ถ
เพราะฉะนั้นจะทำให้ ball speed สูงขึ้น
ึงว่า มันตีแล้ว ball speed สูงมากนะครับ
ใช่ครับผม
คือต่อให้เอาเหล็กที่เป็น cavity มานะหรือว่าไม่ได้มีเทคโนโลยีแบบนี้ผมเชื่อว่าต่อให้ speed แรงอาจจะไม่ได้ ball speed หรือระยะที่ไกลขนาดนี้ก็ได้
ครับผม
นะครับ
แล้ววันนี้สรุปง่ายๆเลยครับผมเจ้า Taylormade Sim Max OS นะครับ
ไกลกว่า
ไกลกว่า
ใช่ครับ
อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมสำหรับใครที่กำลังตามหาระยะทางนะครับลองให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับแต่ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจเนี่ยอยากให้ท่านได้
ลองด้วยตัวเอง
ทดสอบเปรียบเทียบดูก่อนนะแล้วลองด้วยตัวเองเหมือนที่โปรฟีฟ่าบอก
ใช่ครับ